ค่ะมื้อนี้เราจะพามาเบิงโรงเรือนนกไข่เด้อจ้า อันนี้เป็นนกไข่ค่ะกรงสำหรับใส่นกไข่หลายคนก็ถามมาว่าเฮาเลี้ยงกับพื้นได้บ่เอาแกบห้องได้บ่ถามว่าเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงได้ค่ะน้องก็เจริญเติบโตคือกัน แต่เรื่องความสะอาดมันสิบ่ได้เนาะค่ะแล้วก็ไข่ที่ให้ออกไข่ที่ออกมามันก็จะเปื้อนขี้เลอะขี้สุขภาพนกก็บ่ดีนำเนาะค่ะ เพราะว่าอายุนกนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปี ตามทฤษฎีคือ 9 เดือนค่ะ แต่ตามประสบการณ์นี่ 1 ปีเนาะค่ะเราจะเริ่มสังเกต พอเริ่มได้1 ปีแล้วเราจึงจะคอยสังเกตว่ามันเริ่มให้ผลผลิตน้อยแล้วก็บ่คุ้มค่ากับอาหารที่เราให้หรือยังถึงตอนนั้นเราก็จึงจะเริ่มปลดระวางเนาะค่ะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่เราต้องเลี้ยงใส่กรงตับแบบนี้กรงที่เป็นชั้นๆแบบนี้เอิ้นว่ากรงตับเนาะค่ะขี้น้องก็จะตกลงมาตารางหม่องนี้พอตกลงมาหม่องนี้เราก็จะทำความสะอาดกวาดออกไปตากเนาะค่ะ วันเว้นวันก็ดีเนาะค่ะ หรืออย่างน้อย 2 วันต้องเก็บหนึ่งครั้งเพื่อบ่ให้เกิดการหมักหมมเฮ็ดให้สุขภาพนกบ่ดีเนาะค่ะ นกกระทาระยะไข่ค่ะน้องจะเริ่มให้ไข่อยู่ที่อายุประมาณ 45 วันเนาะค่ะก็จะเริ่มให้ไข่ อาหารของนกกระทาระยะไข่เนาะค่ะจะอยู่โปรตีนอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 21%เด้อค่ะ ตัวนี้เป็นโรงเรือนนกไข่เชื้อเนาะค่ะ ไข่เชื้อแปลว่าหยังไข่เชื้อแปลว่าไข่ที่มีเชื้อของนกตัวผู้ผสมอยู่เด้อค่ะ ซึ่งเขาจะเอาไปขยายพันธุ์ แต่ว่าสำหรับคนใดที่จะเลี้ยงไว้ถ้ากินไข่หรือขายไข่เพื่อกิน ขายไข่เพื่อบริโภคบ่จำเป็นต้องเอานกผู้ใส่เด้อค่ะ เพราะว่าแค่นกตัวเมียน้องก็ให้ไข่ได้เหมือนกับไก่ไข่เนาะจ้ะ อัตราการคุมฝูงของนกกระทา5 ต่อ 2 ค่ะ ตัวเมีย 5 ตัวต่อตัวผู้ 2 ตัวเนาะค่ะ อัตราการคุมฝูงของเพิ่น การเลี้ยงนกกระทาบ่ยากค่ะ แต่ว่าเป็นหยังเขาคือแนะนำให้มือใหม่เลี้ยงนกไข่เพราะว่า หนึ่งการดูแลจะง่ายกว่าการเลี้ยงนกอนุบาลเนาะค่ะเขาก็จะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากไซก็ได้ค่ะมาขึ้นกรงตับแบบนี้ให้น้ำให้อาหารให้วิตามินตามรอบน้องก็จะให้ไข่ให้ผลผลิตได้เลยก็จะค่อยๆศึกษาในการเอาไข่ไปเข้าตู้ฟักดูแลนกอนุบาลจังซี่เนาะค่ะ ตัวนั้นก็จะยากขึ้นมาแน่สำหรับมือใหม่เขาก็แนะนำให้เลี้ยงเป็นนกไข่เนาะค่ะ หนึ่งตัวจะไข่หนึ่งฟองต่อ1 วันเด้อค่ะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การไข่100ตัวอยู่ที่ 75%ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนกกระทาเด้อค่ะ ฟาร์มนกกระทากฤษนิยาอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่ที่ตำบลห้วยบ้านห้วยเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเข้ามาชมที่ฟาร์มก็มาได้ค่ะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย หรือจะ ทักแชทมาก็ได้เนาะค่ะเฮายินดีให้คำแนะนำทุกอย่างเลยเนาะค่ะ แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ติดตั้งระบบน้ำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อุปกรณ์ครบวงจรเกี่ยวกับนกกระทาแม้แต่ขี้นกกระทาด้วยจ้ะซึ่งขี้นกกระทาเนี่ยจะมีไนโตรเจนสูงกว่าขี้วัวขี้หมูแล้วก็ขี้ไก่ด้วยจ้ะฟาร์มนกกระทากิจนิยาขอบคุณค่ะ